เราจะใช้กรรมฐานให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตประจำวันได้ มีหลักใหญ่ๆเท่าที่ได้พิสูจน์และพิจารณาทดลองดูแล้ว พอที่จะสรุปลงได้ในหลักสามประการ หนึ่ง ขอให้ท่านจงพยายามทำสติตามรู้ การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ของท่านเองอยู่ทุกลมหายใจ แม้ว่าท่านจะเดินไปไหนอยู่ที่ไหน พูดคิดเรื่องอะไรทำสติตามรู้สิ่งนั้นๆโดยไม่ต้องเลือกกาลเลือกเวลา เวลานี้ท่านก็ทำได้ ไม่เฉพาะแต่ว่าฟังเทศน์ของหลวงพ่อแล้วกลับไปบ้านจึงจะนั่งสมาธิภาวนา เอากันเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ กำหนดรู้ลงที่จิตของตัวเอง แล้วทำสติคอยจ้องอยู่ ที่จิต ในเมื่อเรากำหนดรู้ลงที่จิตแล้ว ตราบใดที่กายกับจิตยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ สิ่งใดที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เราย่อมรู้อยู่ตลอดเวลา ในเมื่อเราตั้งใจทำสติจดจ้องอยู่ที่จิต เราก็รู้ทุกโอกาสทุกเวลาที่มีสิ่งผ่านเข้ามา เพราะจิตเป็นผู้รู้ อะไรผ่านเข้ามาทางตาก็รู้ทางหูก็รู้ทางจมูกก็รู้ ทางลิ้นก็รู้ทางกายก็รู้ แม้แต่ความนึกคิดเกิดขึ้นในจิตจิตก็รู้ของจิตเอง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจมันก็รู้ เพราะฉะนั้นในทำนองนี้ เราพยายามทำสติตามรู้สิ่งเหล่านี้ คือรู้การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ของตัวเอง เป็นการเอาใจใส่ ตัวเองให้มากขึ้น ในเมื่อเราเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้นเราย่อมจะรู้ความจริงของตัวเอง รู้ความจริงของตัวเองโดยที่เรามีความคิดหรือไม่มีความคิด เราเดินช้าหรือเดินเร็ว เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จะรู้ความจริงของตัวเองได้ อันนี้เป็นวิธีหนึ่ง